เออ จะมาลาเมีย ยืนตัวสั่น ควันเสียง สำหรับวันนี้ ต้องพรากจากไกล โทแม่ คุณแม่ยอดดวงใจ จงให้ อภัย ผัวเถิดนี่ เมียไม่ชั่วแต่ผัวไม่ดี สำหรับวันนี้ต้องหนีจากจร สา พี่ลาก่อน
ช้าก่อนพี่ปาชยา
เสียงทักท้วงจากเชนิสา
พี่จะไปไหน พี่จะทิ้งน้องไปไหน ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ ไหน พี่บอกรัก เชนิสา
เชนิสา
อยู่ๆจะลาน้องไป เมียก็มี หัวใจ ฉันทำได้ หรือพี่ ถ้าพี่ไปไหน น้องไปด้วย จะขึ้นเขา หรือลงห้วยขอตามไปด้วยครั้งนี้ ทำไมพี่ถึงทำกับฉันแบบนี้ พี่จะหนีฉันไปไหน หากแม้ว่าพี่ไป ฉันก็จะตามพี่ไปด้วย
เชนิสา พี่ไม่ใช่พี่ไม่รักเจ้าแต่พี่ไม่รักลูก แต่ว่าการไปของพี่มีเหตุผลถ้าพี่อยู่ที่นี่จะรังแต่พาเจ้าและลูกเดือดร้อน
พี่ปรัชญา แต่ตอนนี้ น้องกำลังตั้งท้องลูกอีกคนหนึ่ง พี่จะทิ้งน้องได้ลงคอเหรอจ๊ะ ไม่ว่าจะลำบากเพียงใด น้องก็จะขออยู่ข้างพี่ ขอเพียงแค่น้องได้ไปกับพี่เถอะนะจ๊ะ
เชนิสา
อย่าทิ้งน้องไปเลย
จะไปกับพี่หรือเชนิสา ตัวพี่จะพาน้องไป ในเมื่อรักแล้วไม่เป็นไร จะพาน้องไปกับพี่ พี่เป็นทหาร ของสิงห์คำลน เป็นจอมคน นครธรรม มันจะมีสุขหรือทุกข์ซ้ำ จะเดินสู่ธรรมราชสีห์ จะถูกไล่หรือถูกเลี้ยง มันก็ต้องลองเสี่ยงดูที
ไปด้วยกันนะพี่นะ
ลำบากหน่อยนะลูก
หลังน้ำตา
ไปกับพ่อ
พี่ปรัชญา แต่ก่อนที่จะไป ไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ บอกให้กับเสด็จพ่อได้รับรู้เถิดนะจ๊ะพี่
ถ้าเป็นจุดประสงค์ของเจ้าพี่ก็ทำตามใจเจ้า